สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเราเอารถแรงๆครับมาเทชั้นบนครับ อันนี้แรงที่สุดแล้วครับ เฮ้ย ไม่มาไม่มาเออเออโอ้ถอย <laughs> มันสมองเขาค่อนข้างจะอัจฉริยะนะ นี่แหละคนผู้มีประสบการณ์ครับเดินหน้าไปจมหน้าจมนี่จบเลย ถอยหลังยังมีโอกาสกว่า อ้าว ขอธงฮานามิครับ control เฮ้ยขับนี่ว่ะขับเคลื่อน ไปไป ถอยไปถอยไป จมเดี๋ยวบอก ว้า สุดๆได้แค่นี้ครับ <laughs> เราเอาหน้าดินครับมาใส่ ก็คือหน้าดินโปะด้านหน้าแล้วกัน ให้มันสวยงาม อ่าหน้าดินครับ เราเอาใจอ่าลูกค้า แฟนห้าครับ ดีไป โชว์หน่อยโชว์หน่อย เราต้องเราต้องบอกครับ อ้าว ถอยถอยถอย เออ ฮะ เออนั่นแหละเอามาใส่ข้างหน้าตรงนี้นะ โอ้ อันนี้วิ่งสบายเลยครับ ดินค่อนข้างจะแน่นแต่ว่าอันนี้จบเลยนะเอาหน้าดินมาครับ อันนี้ดินสระ ถอยยาวๆครับจมตรงไหนก็เทตรงนั้น หนึ่งไร่ใกล้ความจริงแล้วครับ ถ้าฝนไม่ตก วันสองวันนี้น่าจะ บรรลุ บรรลุเป้าหมาย อ่าหน้าดินครับมาปูให้ครับ อันนี้มาเร็วมากนะเขาจะมาเบรกตรงข้างหน้านี่แหละ อืดโอ้ยเสียงอ่ะถ้ามาเบาๆไม่เป็นไรนะ จัดหนักจัดเต็มครับมาแบบ มาแบบมาเบรกกระทันหันครับ <laughs> สิงสายจม เดก้าเดก้า เดก้านี่จะ สมัยก่อนนี่จะหล่อมากเลยนะ เดี๋ยวนี้ก็ยังหล่อเหมือนเดิมครับ <laughs> หน้าดินครับโปะข้างบนเลย โอ้ยวบอ่ะ เบาๆได้เลยพี่ถอยเกียร์ไหนวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวต้องถามมันก่อนว่าถอยเกียร์ไหน ดูเข้าไปครับ โบกให้หยุดไม่หยุดนะ เฮ้ย ถอยเกียร์ไหนวะ เกียร์สี่โอ้ ถอยเกียร์สี่ครับ ให้สุดยอดเลยอะ
ไฮโลสี่
ถอยเกียร์สี่ ออกเกียร์หนึ่งครับ <laughs>
ตอนแรกเอาเครื่องสูบกระบาลนะเด้อ ไม่อยากพ้นตัวอีก เอาถูกเอาตั้งไว้นี่ก่อน ตั้งตั้งรอมันเอาไว้ ตั้งรอไว้พ้นตกถ้าเอาข้าง้บ้านมันพ้นตกเองเลยเลย
โอ <laughs> มียังสั่นอีก
แก้เคล็ดแก้เคล็ด
แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็เก็บความเรียบร้อยอยู่ด้านบนครับ ส่วนด้านล่างก็เทอัดเทอัดอย่างเดียว แล้วก็เสริมเพิ่มเติมเล็กน้อย ตรงไหนที่มัน ไม่ได้ระดับครับ โชคดีครับได้หน้าดินมา มา ปรับด้านบนครับ ต่อไปเราก็ไม่มีทางเข้าแล้วครับ ไม่รู้จะเข้าทางไหนปิด ตัวเองหมดแล้วครับตรงนี้ก็ ฝั่งโน้นก็ขึ้นไม่ได้มีทางหน้าทางเดียวครับที่มาได้ตรงนี้จบแล้วครับ ตรงนี้อีก อีกกี่ไร่นะสองไร่บอก ข้างหลังอ่ะ
สอง
อีกสองครับตรงนี้หนึ่งทั้งหมดสามไร่อ่ะที่ยังไม่ถมครับ แต่หาดินไม่ได้ ยังหาดินไม่ได้ครับ อีกสักครู่ เดี๋ยวมาดูสิงห์ไฮเทคครับ ตัวนี้เนิบเนิบ ไม่รุนแรงกับรถเท่าไหร่ครับ ขับรถได้ ดีมาก เออควัน เฮ้ยพอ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  อันนี้เสริมครับ
เนี่ยไปเจาะเช้านี่
ฮะ อ๋อนี่นะ เอ๊ะมันต้องเจาะอย่างนี้แหละ น็อตมันคลาย สองข้างเลยบอก
ข้างเดียว
ไอ้ข้างนั้นล่ะเจาะบอก
ข้างนั้นหลวม เดี๋ยวรอหลวมแล้วค่อยเจาะ
เฮ้ยเจาะไว้เลย โอ้ไม่มีติดกระบะเลยอะ